HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง
เปิดโลกการศึกษา สนับสนุนโดย บริษัท โปรเฟชชั่นแนลเวสเทคโนโลยี 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
เปิดโลกการศึกษาในครั้งนี้เราอยู่กันที่การบรรยายเกี่ยวกับหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง รุ่นที่ 14 หรือมส.14 ณ อาคารทรงกรม โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทรา ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เขตหลักสี่กรุงเทพ โดยก่อนการรับฟังบรรยาย พลเอกดร.มารุต ปัจโชตสิงห์ ผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง พบปะนักศึกษาหลักสูตรมส.14 คุณพิเศษศักดิ์ ภักดีเทวา ประธานนักศึกษาหลักสูตรมส.14 พบปะเพื่อนๆนักศึกษามส.14 เพื่อชี้แจงเรื่องการทำรายงานและการเตรียมตัวไปศึกษาดูงานในครั้งต่อไป โดยมีคณาจารย์ผู้บริหารหลักสูตรเข้าร่วมรับฟังบรรยายในครั้งนี้ ต่อจากนั้นเป็นการบรรยายของนายชาญศิลป์ตรีนุชกร กรรมการที่มิใช่ผู้บริหาร และกรรมการกำกับดูแลกิจการ ในหัวข้อบรรยายเรื่อง การบริหารจัดการเพื่อปรับตัวเข้าสู่ยุควูก้าได้อธิบายถึงการปรับแผนการดำเนินงานและกลยุทธ์องค์กร ในภาวะวิกฤตเพื่อนำพาองค์กรผ่านวิกฤตต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะ
เป็นหลักสูตรที่ดีนะครับ แล้วก็มีทั้งเอกชน มีทั้งราชการ มีรัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ยมาร่วมกัน แล้วก็เป็นคนหนุ่มคนสาวนะครับ แล้วก็เราก็สามารถเอาประสบการณ์ต่างๆ ที่ในการที่ฟื้นฟูกิจการ ซึ่งเราไม่อยากให้เกิดหรอกครับฟื้นฟูกิจการเรื่อยๆ แต่ว่าประเทศไทยดีนะครับ ทันสมัยนะครับ ไม่อยากให้ธุรกิจล่มสลายไป แล้วก็ความเป็นผู้นำที่สำคัญมากเลยในการต้องใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อทำให้เกิดการสร้างทีมงาน และการฟื้นฟูกิจการขึ้นมาได้ ซึ่งมันจะทำให้ธุรกิจยังอยู่รอดทำให้เกิดเศรษฐกิจที่ไปได้ทำให้มีผลต่อการท่องเที่ยว มีผลต่อการเรื่องการบินขนส่งคาร์โก้กับผู้โดยสารต่างๆนะครับ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็บางอย่างก็นำไปใช้ได้ บางอย่างก็อาจจะต้องเอาไปทบทวนว่า adapt ได้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการ แล้วก็ท่านประธานในหลักสูตรนะครับ ซึ่งผมก็เป็นผู้ที่ถูกเชิญมาบรรยายแล้ว 2-3 ครั้งแล้วมั้งครับ ก็นับว่าได้รับความกรุณาอย่างดีนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ต่อจากนั้นเป็นการบรรยายของพลเอกจรัญ กุลวณิช ประธานมูลนิธิการจัดการเพื่อความมั่นคง ในหัวข้อบรรยายเรื่อง ธรรมาภิบาลกับความมั่นคงของมนุษย์ ความมั่นคงของมนุษย์หมายถึงการที่ประชาชนได้รับหลักประกัน ด้านสิทธิ ความปลอดภัย การตอบสนองต่อความจำเป็นพื้นฐาน สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรี ได้รับโอกาสเท่าเทียมกัน เพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเอง ธรรมาภิบาลเป็นแนวคิดหลักการและแนวทางปฏิบัติที่มุ่งหมายให้เกิดการบริหารกิจการสังคมบ้านเมืองที่ดี สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ประสานประโยชน์ในสังคม แก้ไขปัญหา ข้อขัดแย้ง โดยสันติวิธี การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน ลด ขจัด ป้องกันการทุจริต คอร์รัปชันที่เป็นบ่อเกิดทุกข์แก่ประชาชนค่ะ
เรื่องธรรมาภิบาลเนี่ยที่จริงเป็นคำที่ดูเหมือนเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ แต่แท้ที่จริงก็คืออารยธรรมของประเทศไทย ซึ่งคนอื่นไม่เหมือนเรา คือความโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมตตากรุณากตัญญูกตเวทีตรงต่อเวลา สมบัติผู้ดีทั้งมวลเนี่ย เป็นคุณลักษณะพิเศษของประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งคือเรื่องความอ่อนตัว จะทำยังไงที่จะทำให้เกิดประโยชน์สุข แก่ประชาชนมากที่สุด นะครับ ก็อาศัยเรื่องนี้แหละครับ ที่จะ ก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนทั้งมวลขึ้น เมื่อพูดถึงความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย เราก็คิดว่า เอ๊ะ คนจะมั่นคงกันด้วยอะไร ก็คือเขาจะมีความสุขได้อย่างไร ปลอดภัยได้อย่างไร มีเกียรติยศชื่อเสียง เจริญขึ้นได้อย่างไร แล้วก็จะทำเมื่อเขาเจริญขึ้นได้นี่ก็คือประเทศชาติบ้านเมืองก็จะเจริญขึ้นได้ด้วยความสุข ด้วยความสงบ มีสันติ นะครับ อยู่กันอย่าง มีความสุข ไม่ต้องรบราฆ่าฟัน ไม่ต้องทุ่มเถียงมีปัญหากันตลอด เหมือนอย่างที่ประเทศอื่นเขาเป็นอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือ ประเด็นหลักที่ต้องการพูดในเรื่องของธรรมาภิบาล กับความมั่นคงของมนุษย์ในวันนี้ครับ ผมเข้าใจว่า พอจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาบ้างพอสมควรครับ ขอบคุณครับ
และในช่วงท้ายเป็นงานเลี้ยงธีมงานวัด เพื่อให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ในสมัยที่งานวัดคืองานสังสรรค์รื่นเริง โดยได้รับเกียรติจากพลเอกจรัญ กุลวณิช ประธานมูลนิธิการจัดการเพื่อความมั่นคง พลเอกดร.มารุต ปัจโชตสิงห์ ผู้อำนวยการหลักสูตร การบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงรุ่นที่ 14 อาจารย์และนักศึกษามศ.14 ร่วมกันร้องเพลงประจำหลักสูตร ตามธรรมเนียมชาวมศ.ที่จะมีมิตรไมตรีที่ดีแบบนี้ตลอดไปค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง